เอาล่ะหนุ่มๆและสาวๆทุกท่าน ทุกคนก็คงจะรู้จักร้าน Lemon Shop กันทุกคน
เชียร์มันก็น่าตื่นเต้นเลยว่ะ
และนี่คือสิ่งที่พวกคุณจะได้เมื่อเติม Lemon Shop
โอ้โห ไม่รู้คืออะไรแต่ตื่นเต้นไว้ก่อน
ไอสัตว์กวนตีน แต่ถ้าพวกมึงไม่เติมร้านนี้แล้วก็
อะไรวะมันจะทำอะไรกู
มึงจะเจอแบบนี้ไงพวกเด็กเหี้ย
โอ้โหตกใจ
เป็นไงล่ะพวกมึงกูไปดิแล้วถ้ากูรู้ว่าใครไม่เติม Lemon Shop แล้วก็ มึงเจอกู
ลุงนี่แม่งน่ากลัวชิบหายเลยว่ะเผาของเล่น
ยอสวัสดีกันด้วยนะครับน้องเราวันนี้อยู่ใน untitled boxing แล้วผมก็จะมาเล่นหมัด switch hit นี่ไงตั้งการ์ดเขาเท่เลยใช่ซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันเล่นยังไงอะไรยังไง เพราะผมเพิ่งกลับมาเล่นเอง เหมือนจะรู้จักใช่ไหมรู้จักปะเนี่ย ไม่รู้จักหรอกไอ้เหี้ยกูเลิกเล่นนานแล้วเออสักทีหนึ่งเล่นบัตรอะไรน่ะเจอว่าเห็นว่าตั้งการ์ดโชว์การ์ดโคตรสูงอ่ะ เฮ้ยตายนี่อย่างใดใช้ได้อยู่นะเนี่ยตาผม ปึ๊บต่อยปึ๊บซึ่งบัตรนี้เหมือนจะมันจะสั้นไหมไปดูแบบคลิปช่องเฟียไลท์มาบัฟ มาดิ ปั๊บ ปั๊บ อุ้ยหลบไปได้บัตรนี้ ปึ๊บ อะไรจะรอหลบอย่างเดียวเลยไงฮะ ซึ่ง skill เหมือนจะยิ่งศัตรูมันจะยิ่ง dash เราก็จะยิ่งลด cooldown ใช่ไหมแหมมันนั่งเลยไง โชว์โชว์เชื่อนี่ ปึ๊บ ปั๊บ <laughs> แอคแอคไงแอคไงแล้วผมขนาดผมไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยหรือว่าผมจะกลับมาเล่นแบบนี้ดีวะคนดูคนดูว่าไง ปึ๊บ มันเล่นอันนี้นี่หว่า Iron Fist ให้ตายเถอะ ปั๊บอุ้ยเจ็บมากดอกนี้ไม่เป็นไรวะกูเน้นถี่เน้นซอยซอยยิกยิก ถ้ามันไม่ dash เลย cooldown ผมก็จะไปลดเลยนะเว้ยเพราะงั้นผมจะพยายามทำให้มันอะไรอะ man with the hitbox อะไรมันเป็นอะไร แล้ว skill มันเหมือนจะทำให้ skill ของศัตรูมันจะสลับไปหมดเลยใช่ไหมพวกการเดินการต่อย M1 M2 จะสลับกันปุ๊บ นี่มันจะ M1 ผมมันกลายเป็น M2 มัน <laughs> เออเลยเออเลยเออเลยใครๆก็เอออะ ปึ๊บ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  อย่าอย่าอย่านะอย่านะ อะไร มันลนไปหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ๊ย อย่านะครับไม่ให้โอกาสในการต่อยหรอก แล้วภาพมันแบบเหมือนในวิทยุอ่ะโคตรเท่ เท่สัส แล้วผมจะทำให้ปุ๊บ โอ้โหต้องโดนงัดเงี้ยเหรอถึงจะหายซึ่ง skill ก็อยู่ได้นานเหมือนกันนะเนี่ย ตอนที่ผมดูมามันจะทนคีเป็นมากเลยแฮะ คีทำอะไรมันไม่ค่อยได้ ปุ๊บ ลงไปแค่นั้นแหละ ลุกขึ้นมาครับสุดหล่อเดี๋ยวจะต่อยให้หน้ายิกเลย ยอมแพ้ได้ไง ยอมแพ้แล้วไงสุดหล่ออะไรแค่นี้ก็หมดกำลังใจแล้วหรอ อะไรทิสแมนอิทบ็อกเคียอะไรปัญญาอ่อนไร้สาระ ขนาดหมัดผมมันสั้นนะเว้ยคุณดู มาอ้างไม่ได้นะหมัดผมสั้นกว่า เฮ้ยโคตรเท่อะ โอ้โห เชี่ยเท่จัดเท่จริง ผมไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้แต่แม่งแอคชิบหายเลยไอ้นี่มันเหมือนจะรู้จักผมนะรู้แต่ต้นเกมแล้วอยากเล่นนะอยากเล่นนะ มา หวาฮิตแมนเที่ยมาถึงเจองานหนักมาที่เร็วกว่าโอเคผมไม่มีอ่ะโทษทีไม่ได้ตั้งไว้น่าจะเป็นคนดูผมไหมคนเนี้ยดูทรงน่าจะใช่ก็ยังดีนะที่ยังมีคนจำผมได้ ปุ๊บ ผมพยายามจะทำให้เขาแบบแดดรัวๆหน่อย แดดดิแดดอีกดิ ไม่แดดแต่ต่อยเลยสุดยอด ปึ๊บ จังอาศัยจังหวะ จังหวะ perfect dash เอาอะไรจังเวิร์กวะพอหนุ่มรูปหล่อสุดตึง ปุ๊บมาโดนแล้วซึ่งหมัดนี้ก็ใช้ได้เลยอ่ะคุณดูผมรู้สึกว่าผมชอบมันมากเลยในเชิงแบบการเล่นกับคนธรรมดานะถ้าเล่นกับคนเก่งๆก็ไม่น่า work ว่ะเพราะหมัดมันสั้นด้วยไงแล้วมันความไวก็ช้า เฮ้ย what the fuck นี่เมื่อกี้ผมน่าจะต่อยก่อน Hitman นะมันเลยดูเร็วกว่า อย่างเงี้ยปึ๊บอ๋อไม่ cardio เรียบร้อย อะไรอะ ทำไมเขาค้างงั้นไม่เป็นไรเปิดจังหวะให้ผมต่อยอย่างงี้ก็ สวยผมเสร็จผมปุ๊บ โดนอีกแล้วนะพ่อหนุ่มตัดรัวๆเหมือนจะไม่ค่อยเจาะกอดเท่าไหร่เลือด เลือดมันไม่ค่อยลดไว้ตอนเขาตั้งการ์ดหรือผมเล่น MMA เยอะเกินไปวะซึ่งช่วงนี้ผมก็แอบไปเล่น MMA มาบ้างนะซึ่งการต่อยระหว่างตั้งการ์ดอะมันโคตรแรงเลยโอ้โหไม่เหมือนเกมนี้เกมนี้แม่งเลือดลดโคตรน้อยเดี๋ยวผมจะใช้ ulti ทำให้เขางงมึนงงมึนงงปุ๊บ ไม่รู้เขามึนงงหรือเปล่านะเมื่อกี้เดี๋ยวมารอดูปุ๊บ โอ๊ย อ๋อเหมือนจะต่อยหนักมันจะ skill ไม่หายใช่ไหมมันจะหายเพราะว่าเวลามันหมด เข้าใจแล้ว เอ้ย โอ้โหหมดเวลา ปุ๊บ มา เอาเลยจังหวะนี้แหละ จังหวะที่เราคอยมานานมาดู ulti กันมาดูแม่ง เหมือนจะมีการต่อยวืดแต่ไม่ใช่เว้ยกูไม่ได้ต่อยวืดกูหลอกให้มึงต่อยไม่ไงใช่อ่ะโคตรเก่งแอคชิบหายหมัดไปโคตรดีอ่ะจริงมาเริ่มจะชอบหมัดนี้แล้วเว้ยถ้าหมัดมันไกลกว่านี้นะ แม่งดีเลย โอ๊ยเขาจะเริ่มเล่นระยะผมแล้วให้ตายไม่ได้ดิอย่างเงี้ยผมเก็บมันตีไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ปาบ หลบไปได้ หลบไปได้ นี่หลบได้เอ้ยยัดเข้าไปให้ตายสิคุณดูหมัดอะไรมันแอคได้ขนาดนี้วะ ปาบซึ่งผมก็ให้จากใจคะแนนนะหมัดนี้ผมให้เลย9 เต็ม 10เลยแม่งหนุกมากหนุกกว่านี้ก็ พวก Hitman ไหนพวกนั้นอ่ะพวกหมัดขี้โกงหมัดอะไรที่มันขี้โกงแม่งผมให้เลย10คะแนนทำไมหมัดง่ายๆเขาหลบไปได้วะต่อย ulti มาแค่นั้นแหละ เดี๋ยวรอดูเลยคนดูผมจะหลบให้ดู ซึ่งวิชาผมไม่หายหรอกผมสามารถหลบพวก Hitman ได้พวกที่มันกดรัว พวกกดรัวๆนะ นี่บอกละถ้าคนไม่กดรัวๆมันจะไม่โดน trick นี้ของผม อะ เมื่อกี้อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะหลอนนะเกมปุ๊บ อุ้ยผมยังไม่อยากตายผมยังไม่อยากตาย ปึ๊บปึ๊บ ย่นเวลาย่นเวลา ต้องมีชีวิตรอดเว้ย พอหนุ่มหล่อโดนแล้ว เอ้ยอีกแล้วนะ อีกแล้วนะโดนอีกแล้วนะ ลงไปโอ้ไม่ลง โอ้ โอ้ขอคือ30นะ นะ ขอนะ นะ เรียบร้อยได้แล้วครับ30เป็นวันที่สนุกมากเลยผมเล่นปกติผมเล่นมาอื่นแล้วมันจะดูเหนื่อยมากเลยนะ ว้าว ว้าว เชี่ยเฮ้ยมันเฮ้ยอะไรเนี่ยเอาเลยทิ้งดิ SWITCH HIT ไม่เอาดีกว่า ทิ้งหอกไป วูฟไม่เอา bullet ไม่เอา Hitman ไม่น่าทิ้งเลยว่ะจริงเหลือตั้ง5 ครั้งเราดูนี่จะได้อะไรพรุ่งนี้จนเลยไงปุ๊บ Slugger เยี่ยมยอดเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเด้อ Slugger ที่มันโดน nerf มาคลิปนี้ก็ขอเล่น SWITCH HIT ก่อนเด้อถ้าใครอยากดู Slugger 1วันก็เจอกันเด้อคนดูจุ๊บมั่ว